พ่อแม่ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้สร้างอะไรไว้ให้
อาซ้อเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่พื้นฐานครอบครัวปานกลางนะคะ เวลาที่เราอยากจะได้อะไรหรืออยากจะมีอะไรต้องทำเองทุกอย่างทั้งหมดนะคะ ตลอดระยะเวลาปีกว่าๆที่อาซ้อได้ทำช่องมานะคะ TikTok ได้ทำให้อาซ้อมีอาชีพแล้วก็มีรายได้เพื่อที่จะสานฝันตัวเองเป็นอาชีพสตรีมเมอร์หรือว่า TikToker นะคะ อาชีพสตรีมเมอร์หรือว่า TikToker อาจจะเป็นความฝันของน้องคนดูหลายๆคน พี่อาซ้อก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะ แต่อยากจะบอกเลยว่าต้องอดทนพอสมควร เพราะว่าอาชีพนี้จุดยืนตรงนี้มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ด้วยความที่พี่ทำงานประจำเวลาพี่จะน้อยกว่าคนอื่นนะคะ พี่ต้องตื่นตี 5 ทุกวันเพื่อมาตัดแล้วลงคลิปให้น้องคนดูดูนะคะ หลังจากเลิกงานพี่ก็จะมาสตรีมอีกรอบหนึ่ง ถึงแม้ว่าพี่จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้เล่นเกมเก่งนะคะ แต่พี่มีความสามารถในการ entertain และพี่ก็ยังส่งมอบความสุขไปต่อให้น้องคนดูหลายๆคน รวมถึงให้กำลังใจหลายๆคนผ่านสตรีมของพี่นะคะ หลายๆคนที่กำลังเหนื่อยหรือกำลังท้อนะคะ พี่อาซ้อก็อยากจะฝากบอกน้องคนดูไว้นะคะ ว่าเราไม่มีสิทธิ์ท้อนะคะ เพราะว่าเราจน เพราะฉะนั้นเราต้องอดทนมากกว่าคนอื่น ถ้าเราอยากได้อะไรเราก็ต้องสู้มานะคะ เป็นกำลังใจให้นะ